แต่คนไข้ที่เป็นต้อหินแล้วมาด้วยเรื่องต้อหินที่เป็นระยะเรื้อรังเนี่ยบางทีอาจจะมาด้วยเรื่องตามัว ไปวัดแว่นแล้วไม่สามารถเห็นชัดได้ไม่ว่าจะวัดในระยะไหนนะคะ คนไข้ก็จะมาตรวจ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะท้าย ก็คือคนไข้เนี่ยจะมีลานสายตาเสียหายไปมากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงรจพร พฤกษาชลวิทย์ เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหิน โรงพยาบาล Thainakarin Hospital โรคต้อหินเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทตาชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการทำลายเส้นใยประสาทตา โดยปกติเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่สำคัญก็คือความดันลูกตาสูง การที่ความดันลูกตาสูงก็จะไปกดทับขั้วเส้นประสาทตา ทำให้ใยประสาทตาเสียหาย เมื่อเราตรวจคนไข้ก็จะพบว่าลานสายตาของคนไข้เนี่ยจะผิดปกติไป เมื่อโรคดำเนินไปถึงระยะสุดท้าย ก็มีโอกาสที่ทำให้คนไข้สูญเสียการมองเห็น โดยที่ตาบอดจะไม่สามารถรักษากลับคืนมาได้ค่ะคนที่ตรวจพบว่ามีความดันตาขึ้นสูง อันที่สองก็คือคนที่มีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอายุมากกว่า สี่สิบ ปี สองปัจจัยเนี้ยก็คือเป็นความเสี่ยงหลัก อันที่สามคือประวัติในครอบครัว ซึ่งมีโรคประจำตัว เช่นเป็นโรคต้อหิน อันที่สี่คนที่มีสายตาสั้นมาก หรือสายตายาวมากผิดปกติ อันที่ห้าก็คือประวัติการใช้ยา เช่นการใช้ยาสเตียรอยด์ในระยะเวลานาน จะพบว่าบางคนเนี่ยจะมีความดันตาขึ้นสูงได้ อันที่หกประวัติเรื่องการบาดเจ็บในดวงตา หรืออุบัติเหตุทางตาที่ทำให้โครงสร้างตาเสียหาย อันที่เจ็ดก็คือโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคประจำตัวเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันค่ะจริงๆแล้วต้อหินสามารถแยกประเภทได้หลายแบบนะคะ จากโครงสร้างของมุมตา นะคะ แล้วก็อาการที่เกิด อายุ อายุที่เกิด แล้วก็ สาเหตุที่เกิด แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งแยกเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างมุมตา ก็จะมีต้อหินมุมเปิดกับต้อหินมุมปิดที่เราแยกนะคะ ต้อหินมุมปิดเราก็จะตรวจพบว่าจะมีโครงสร้างตาบางอย่างที่ทำให้ม่านตาเราเนี่ยไปปิดตรงมุมตานะคะ เราอาจจะตรวจพบผังผืดไปปิดตรงมุมตา หรือเลนตาเคลื่อนอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ในต้อหินมุมเปิดเราจะไม่เจอโครงสร้างผิดปกติตรงนี้ เราก็จะเรียกว่าเป็นต้อหินมุมเปิดค่ะ ส่วนอย่างอื่นที่เราแยก เช่นอาการเนี่ยก็จะสามารถแยกเป็นระยะเฉียบพลันกับระยะเรื้อรังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป แล้วก็ แยกตามอายุก็มีต้อหินในผู้ใหญ่ แล้วก็ต้อหินในเด็ก โดยกำเนิดนะคะ แล้วก็ แยกจากสาเหตุก็เป็นสาเหตุที่เราพบเช่นมีการอักเสบ การบาดเจ็บในดวงตามาก่อน หรือว่าการใช้ยาสเตียรอยด์อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นจากสาเหตุอื่นก็คือเป็นทุติยภูมิ แต่ถ้าเราไม่เจอสาเหตุพวกนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นปฐมภูมิค่ะ โรคต้อหินอาการเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นระยะไหนนะคะ เป็นระยะเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรัง ถ้าเป็นระยะเฉียบพลันพวกนี้จะมีอาการร่วม แต่ถ้าเป็นระยะเรื้อรังจะไม่มีอาการ อาการที่ว่ามีมีอาการยังไงก็คืออาการหลักก็คือในระยะเฉียบพลันเนี่ยก็จะมีอาการปวดตามาก ตามัวลงนะคะ อาจจะเห็นตาแดงร่วมด้วยเมื่อวัดความดันตาความดันตาจะขึ้นสูงมากนะคะ ตรวจพบกระจกตาบวม มีการทำลายของเส้นประสาทตาทำให้ม่านตาขยาย ส่วนผู้ป่วยที่เราเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นระยะเรื้อรังนะคะ ก็คือจะไม่มีอาการ ในพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยมาตรวจสุขภาพตา หรือตรวจพบโดยบังเอิญจากการตรวจตาซึ่งอาจจะเป็นอย่างอื่นมาก่อน แล้วตรวจพบว่ามีโรคต้อหินร่วมด้วยพวกนี้ก็อาจจะทำให้เราเจอว่ามีต้อหินโดยที่คนไข้ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ แต่คนไข้ที่เป็นต้อหินแล้วมาด้วยเรื่องต้อหินที่เป็นระยะเรื้อรังเนี่ยบางทีอาจจะมาด้วยเรื่องตามัว ไปวัดแว่นแล้วไม่สามารถเห็นชัดได้ไม่ว่าจะวัดในระยะไหนนะคะ คนไข้ก็จะมาตรวจแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะท้ายก็คือคนไข้เนี่ยจะมีลานสายตาเสียหายไปมากแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าโรคต้อหินเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทตานะคะ เส้นประสาทตาเนี่ยโดนทำลายความดันตาสูงกดทับเส้นประสาทตา ก็จะทำให้ใยประสาทตาเสียหาย พวกนี้ก็จะทำให้ลานสายตาผิดปกติ จนถึงในระยะสุดท้ายถ้าเราไม่ได้รักษาหรือไม่ได้ชะลอเส้นประสาทตาที่เสื่อมให้ลดลงเนี่ยก็จะทำให้คนไข้เนี่ยสูญเสียการมองเห็นตาบอดถาวรเป็นชนิดที่ไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะมาตรวจสุขภาพตาก็คือวัดการมองเห็น วัดระดับสายตา วัดความดันตานะคะ จักษุแพทย์เนี่ยก็จะตรวจประเมินขั้วประสาทตานะคะ ประเมินมุมตาว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้ามันมีความผิดปกติของความดันตา มีความผิดปกติของขั้วประสาทตา อันนี้เราก็จะสงสัยต้อหินจักษุแพทย์เนี่ยก็จะส่งตรวจประเมินเพิ่มเติม อาจจะสแกนตรงขั้วประสาทตาดูโครงสร้าง ว่ามีใยประสาทตาที่ฝ่อลงหรือเปล่า ลานสายตามีผิดปกติไหม อันนี้ก็ตรวจการทำงานของการมองเห็นเพิ่มเติม ซึ่งทุกอย่างที่มารวมกันก็จะสามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นต้อหินหรือไม่ใช่ค่ะ ต้อหินรักษายังไงก็คือต้องต้องแยกก่อนว่าเป็นมุมปิดหรือมุมเปิด โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้าเราเห็นสาเหตุเราก็จะต้องรักษาตามสาเหตุ ซึ่งถ้าเป็นทุติยภูมิเช่นมีการอักเสบเกิดขึ้นเราก็ต้องไปควบคุมการอักเสบหรือว่ามีการใช้สเตียรอยด์เราก็ต้องหยุดใช้สเตียรอยด์แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาอื่นแทนสเตียรอยด์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นมุมปิดมีโครงสร้างผิดปกติเนี่ยเราก็ต้องไปแก้ไขตรงโครงสร้างของตาเช่นมีม่านตามาปิดเราก็อาจจะต้องไปยิงเลเซอร์นะคะมีเลนเลนเคลื่อนมาก็อาจจะต้องเอาเลนออกหรือว่าไปเปิดมุมตาตรงนี้ก็คือเป็นการรักษาแก้ไขสาเหตุของต้อหินซึ่งในมุมปิดเนี่ย บางทีเราสามารถรักษาตรงสาเหตุแล้วก็ทำให้มันไม่ไม่ดำเนินของโรคต้อหินให้ให้เสียหายต่อไปได้นะคะแต่ถ้ามันเป็นระยะเรื้อรังเนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้ยาถ้าเราใช้ยาแล้วคุมไม่ได้ก็อาจจะต้องผ่าตัดต้อหินเพื่อควบคุมความดันตาต่อไป ส่วนในต้อหินมุมเปิดซึ่งเราพบกันเป็นส่วนใหญ่อันนี้เนี่ยเราก็จะเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะอาจจะใช้ยาควบคุมความดันตาก่อนถ้าความดันตาคุมได้เราก็อาจจะติดตามดูว่าลานสายตาผิดปกติเพิ่มขึ้นไหมขั้วประสาทตาโดนทำลายเพิ่มขึ้นไหมถ้ามันยังมีการผิดปกติเพิ่มขึ้นเราอาจจะต้องลดความดันตาเพิ่มจนถึงในระดับให้ได้เป้าหมายถ้ายังไม่ได้เป้าหมายเราก็อาจจะต้องผ่าตัดต้อหินเพื่อควบคุมความดันตาให้ลดต่ำลงอีกนะคะ วิธีป้องกันโรคต้อหินก็ต้องไปดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่เราสามารถควบคุมได้หรือว่าควบคุมไม่ได้นะคะอย่างสมมุติประวัติของคนในครอบครัวที่เป็นโรคต้อหินอายุที่มากขึ้นเราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราสามารถมาตรวจเช็คตาแล้วก็มาประเมินเพื่อให้รู้ว่าเออตอนนี้เรามีภาวะต้อหินหรือยังอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแต่ในปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เราสามารถป้องกันได้เช่น เรารู้อยู่แล้วว่าเออคนที่ใช้ยาสเตียรอยด์ระยะเวลานานบางคนจะมีความดันตาขึ้นแล้วทำให้เกิดเป็นต้อหินได้อันนี้เราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการซื้อยาเองที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์แล้วไม่ได้อยู่ในการควบคุมของแพทย์เพราะพวกนี้อาจจะทำให้ มีความดันตาสูงแล้วก็เกิดมาเป็นต้อหินในภายหลังปัจจัยเรื่องการบาดเจ็บในดวงตาเราก็อาจจะต้องใส่เครื่องป้องกันถ้าเราทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงเช่นเล่นกีฬาหรือว่าทำงานที่มีความเสี่ยงในการบาดเจ็บดวงตา แล้วก็โรคประจำตัวก็ควรคุมโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเพราะพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้เส้นเลือดผิดปกติในจอตาหรือว่าผิดปกติตรงในดวงตาแล้วเกิดทำให้เกิดต้อหินได้เช่นกันค่ะ หมออยากจะเชิญชวนให้มาตรวจสุขภาพตานะคะ เพราะว่าการตรวจสุขภาพตาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าโครงสร้างลูกตาเรามีความเสี่ยงของต้อหินหรือเปล่านะคะ ก็คือเราจะตรวจการมองเห็น ตรวจระดับสายตา ตรวจวัดความดันตานะคะ จักษุแพทย์ก็จะดูโครงสร้างตาของเราว่ามุมตาเนี่ยมันมีผิดปกติ มีสงสัยว่ามุมตาแคบหรือเปล่า ผิดปกติหรือเปล่า ขั้วประสาทตาเราเนี่ยสมบูรณ์ดีไหม มีความเสี่ยงของต้อหินไหมถ้ามันมีความเสี่ยงจักษุแพทย์ก็จะแนะนำให้ตรวจประเมินเพิ่มเติมว่าเป็นต้อหินหรือเปล่า หรือจะแนะนำให้เหมาะสมต่อไปค่ะ